อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ
ความเป็นมา ครูวันเพ็ญชูชื่น ชื่อเดิม วันเพ็ญเรืองราย เกิดในครอบครัวที่มีอาชีพทำไร่ทำสวน บ้านเกิดอยู่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน บิดาชื่อนายบัวเรืองราย มารดาชื่อนางพวนเรืองราย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ครอบครัวได้ย้ายจากราชบุรี ลงมาหาที่ทำกินทางใต้ โดยการชี้แนะชักชวนของลุงชื่อนายผวนศิลปศร แบ่งครอบครัวออกเป็นสองชุด ชุดแรกคือตาพูนกับยายเพียร ซึ่งเป็นตากับยาย มาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านไร่ใน สมัยนั้นยังเป็นตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และชุดที่สอง คือพ่อกับแม่ไปตั้งรกรากที่หมู่บ้านถ้ำสิงห์ ปัจจุบันคือตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ครูวันเพ็ญอยู่กับตาและยายตลอดมาที่บ้านไร่ในแห่งนี้
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา
ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ได้เข้าเรียนในระดับชั้นเตรียมประถม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนอรุณวิทยา ตำบลแสงอรุณ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี จนจบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรง
ประวัติการทำงาน สอบบรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งครูจัตวา เมื่อวันที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงเรียนเศรษฐพาณิชย์วิทยา สองกะลอน หมวดการศึกษาอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ย้ายมาประจำที่โรงเรียนอุดมราชภักดี สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในตำแหน่งครูสองระดับสาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนห้วยยางมิตรภาพที่ สามสิบห้า อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านไร่ใน ตำบลแสงอรุณ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการทั้งหมด สี่สิบ ปี
แสงเรืองเรืองที่ทรงประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอ มา
ประวัติครอบครัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่งงานกับนายดาบตำรวจชวลิตชูชื่น มีบุตรชายสองคน แต่สามีมาเสียชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด ปัจจุบันบุตรทั้งสองต่างก็มีครอบครัวและมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงแล้ว
คอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน
ผลงานที่ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี และครูชำนาญการพิเศษ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ครูคือผู้ให้
ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ให้สิ่งดีๆในชีวิตกับลูกศิษย์
ครูคือความรักค่ะ
แล้วก็อย่าลืมสัมมาคารวะ
อาจารย์ดุอาจารย์ดุ
ดุแต่ได้ผลค่ะ
ครูก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตั้งใจที่จะให้เด็กคนหนึ่งของของครูเป็นคนดีมีความรู้
คือผมเชื่อว่าเด็กเป็นผลผลิตของเบ้าหลอมนะครับ แล้วก็เบ้าหลอมที่สำคัญอันหนึ่งก็คือครู
ตาเจลาจันยาโหนติ
คือคือในความเป็นครูเนี่ยใจจริงๆเลยก็คืออยากให้เขาเป็นคนดี
และครูก็ต้องเป็นผู้ที่เสียสละ
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
เพราะคนไทยมีครูจึงมีเราทุกคนในวันนี้
นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวเพียงขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา